ของเราได้เนี่ยมันคือ
ภายในตำบลควนกาหลง อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูล ได้มีโรงงานแปรรูปผลิตภัณฑ์ยางพาราถือกำเนิดขึ้น จากการร่วมแรงร่วมใจของเกษตรกรชาวสวนยางในพื้นที่ โดยชุมนุมสหกรณ์กองทุนสวนยางสตูลที่มีการก่อตั้งขึ้นในปี 2545 จากแนวคิดหลัก 3 ประการ คือ 1. ดำเนินธุรกิจยางพาราร่วมกันโดยใช้หลักคุณธรรมและจริยธรรม 2. สร้างประโยชน์สหกรณ์สมาชิกและส่วนรวม และ 3. สร้างความกินดีอยู่ดี สันติสุขของชาวสวนยางสตูลตามวิสัยทัศน์ มุ่งมั่นพัฒนาศักยภาพการผลิต คิดเพิ่มมูลค่ายางพาราอย่างยั่งยืน โดยในระยะเริ่มต้นทางชุมนุมสหกรณ์มีสมาชิก 6 สหกรณ์ระดมหุ้นได้ 9,000 บาท แต่ปัจจุบันมีสมาชิกถึง 16 สหกรณ์และมีสมาชิกสมทบ 2 กลุ่ม มีหุ้นกว่า 2,757,200 บาท ด้านประธานชุมนุมสหกรณ์สวนยางสตูลจำกัดกล่าวว่า ขณะนี้ทางโรงงานแปรรูปผลิตภัณฑ์ยางพารา มีกำลังผลิตน้อยเพียงวันละ 80 ตารางวา หากมีรายการสั่งผลิตเข้ามามาก เกรงว่าจะเกิดปัญหา อีกทั้งตลาดยังรอการสนับสนุนและส่งเสริมจากรัฐบาล
พอราคายางตกต่ำเราก็คิดว่า ราคาแบบนี้สมาชิกอยู่ไม่ได้เราก็คิดที่จะ เพิ่มมูลค่ายางก็รวมกลุ่มกัน แล้วก็เข้าโครงการรัฐบาล 5,000 ล้านแปรรูปผลิตภัณฑ์ยาง โดยเอายางจากสมาชิกเนี่ย มาแปรรูป เป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆเป็นลานกีฬาเป็นไม้กวาดยางเป็นสนามเด็กเล่น แล้วก็มีผลิตภัณฑ์อีกหลายอย่างที่จะเสริมเข้ามา
นอกจากนี้ประธานชุมนุมสหกรณ์สวนยางสตูลเห็นว่า แนวทางการแก้ไขปัญหาที่ยั่งยืน คือรัฐบาลต้องให้การสนับสนุนผลิตภัณฑ์ยางพารา และส่งเสริมผลักดันให้คนในประเทศหันมาใช้กันมากขึ้น ซึ่งจะเป็นผลดีต่อเกษตรกรชาวสวนยางด้วย ทีมข่าวจริง Spring News รายงาน
พักกันอีก